สวัสดีครับทุกๆคนครับใครที่ดูช่องนี้อยู่ผมมีโหมดแนะนำครับก็คือโหมดนี้คือโหมดเราสร้างรถยนต์นะครับซึ่งเราเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ๆครับผมดูภาพดินี่น่าจะเป็นเฟอร์รารี่แน่นอนแล้วผมก็ได้ไปเล่นมาแล้วเพื่อมาแนะนำทุกคนครับแล้วนี่รหัสครับใส่รหัสนี้เลย 125K ไลค์แล้วกดเรียกร้องเราก็จะได้ reward ไงกับเงินครับได้เยอะมากเลยซึ่งรถสร้างยังไงตรงนี้ไหมครับโลหะแก้วเราแค่หยิบโลหะแล้วก็มาวางนี้เห็นไหมแล้วหยิบแก้วก็คือกระจกรถนั่นแหละมาวางนี่ถ้าทุกคนสงสัยว่าไอ้คนนี้มายังไงครับคือมากดตรงนี้ครับนี่แล้วกดตรงนี้เพิ่มคนงานครับก็จะมีคนงานออกมาครับวิธีการผลิตรถครับก็คือคนงานนี้ผลิตรถให้เสร็จเรามากด E ตรงนี้ต่อครับเป็นขั้นตอนไปมันก็จะใส่เบาะแต่พอมาอยู่ตรงนี้ครับเราหยิบเครื่องตรงนี้แล้วก็มาใส่ต่อง่ายมากครับแค่สร้างรถแค่นี้ครับหาเงินได้แล้วครับมันหยุดเราก็เชื่อมก็คือให้สีแดงๆเนี่ยมาอยู่ในเขตสีฟ้าปุ๊บเชื่อมทำเป็นเวลา3ครั้งนะครับถ้าเป็นอันนี้นะครับนี่ครับเรานิ้วจิ้มเลยลากไปให้มันเป็นสีเขียวทั้งหมดบอกเลยว่าง่ายมากๆแค่นี้รถก็เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไม่ดิยังไม่ได้เรียบร้อยยังไม่ได้ใส่ล้อเลยถ้าไม่ใส่ล้อรถจะวิ่งยังไงอ่ะนี่กด E ตรงนี้นะครับเพื่อหยิบล้อมาใส่แล้วก็ดูเลยนี่เห็นไหม4ล้อแล้วถ้าเกิดรถมาอยู่ตรงนี้ก็คืออยู่ใน process การขายเขาจะมีคนวิ่งมาซื้อเห็นไหมลุงใส่หมวกรถนี่รถไฟฟ้านะครับเพิ่งออกจากโรงงานเลยครับวิ่งได้ประมาณ 9,994 กิโลเมตรนะครับผมต้องชาร์จครับพังซื้อใหม่เลยครับก็คือถ้าเกิดราคาสูงเนี่ยมันก็โอกาสสูงขึ้นที่จะถูกหลอกลวงก็คือคนนี้นะครับเนี่ยมีโอกาสที่จะหลอกลวงแต่ถ้าเป็นคนนี้ก็คือไม่ขึ้นก็คือขายได้เลยซึ่งหลอกลวงคือยังไงเอารถไปแต่ไม่จ่ายเงินใช่ไหมโอเคแต่ผมชอบไงชอบโดนบิดไงเรานี่ไม่อยากทำเลยตรงนี้เราสงสัยต้องให้คนมาทำแทนแล้วมั้งใส่ล้ออย่างเดียวดีกว่านี่ใช้เงินแก้ปัญหาครับอ๋อนี่ไงเอาเงินไปซื้อรถคันถัดไปอันนี้ที่ผมจะให้ดูซื้อคันถัดไปใช้เวลาใช้เงิน 29,000 ครับทุกคนครับถ้าดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะผลิตรถต่อไปเรื่อยๆครับอยากโดนบิดเงินนี่ไงโดนบิดเงินขายรถแต่ไม่ได้อะไร <laughs> ในที่สุดก็โดนบิดเงินแล้วโอ้โหแลดูภูมิใจมากเลยผมเนี่ยโหเสี่ยงโดนบิดมากๆคนไหนก็เสี่ยงโดนบิดเผลอๆถ้ากดต่ำสุดก็มีโอกาสโดนบิดเหมือนกันไงรถเต่าคันแรกของผมโรงงานผลิตรถโคตรสวยครับถ้าเก็บเงิน 1.2 ล้านเราจะเพิ่มไอ้นี่ได้เหรออ๋อนี่ไงถ้าเก็บเงินได้1 ล้านนะครับทุกคนเราจะสามารถเพิ่มสายพานการผลิตได้อีกนะก็คือผลิตแม่ง2อย่างเลยเดี๋ยวนี้รถเต่าขายได้เท่าไหร่โอ้ขายได้เป็นหมื่นเลยนะไม่บิดเราก็รวยครับถ้าโดนโกงเราก็เจ๊งครับโรงงานเรานี่ดูโรงงานรถของชาวบ้านหน่อยโอ้เขาปั๊มเต็มแล้วนะทุกคนบีบแต่ไหมรถอะนี่ฮะโรงงานผลิตรถยนต์ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับมีโหมดดีๆมาแนะนำโหมดอย่างนี้นี่สนุกมากเลยเล่นกันเพลินๆเลยครับเล่นกับเพื่อนก็ได้ครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.